ด้านหน้าของเราก็เป็น เครื่องอบข้าวนะ นี่เป็นเครื่องอบข้าวของญี่ปุ่นมือสอง ไซส์ตัวนี้ตัวขนาด5ตันนี่4ตันนะครับแล้วนี่ 3.5 ตัน ขยับมาก็จะเป็นตัว นี้นะครับสองตัวนี้ นี่ตัว2ตันไอ้3ตันนะครับผม เอ๊ะไซส์ผิดกันไม่ได้ 2.5 ตันทั้งคู่ แล้วก็ตัว1ตัน ตัว 1.6 ตันแล้วก็ตัว 2.4 ตัน ตัวนี้เป็นตัวมือสองญี่ปุ่นทั้งหมดนะครับ ตู้อบข้าวเปลือกมีทำหน้าที่ในการลดความชื้น ข้าวหมุนเวียนข้าวแล้วก็ทำให้ข้าวนั้น แห้งสม่ำเสมอใช้ในอุตสาหกรรม ขนาดกลางขนาดเล็ก เครื่องตัว ขนาดไม่ได้ใหญ่เคลื่อนย้ายได้มีล้อ ตัว control เป็นไฟบ้านนะครับเชื้อเพลิงใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลจะมีระบบน้ำมันดีเซลแล้วก็ระบบแก๊ส LPG ให้ด้วยขึ้นอยู่กับว่า แต่รุ่นแต่ละไซส์ ตัวนี้จะเป็นไล่มาเป็นตัวสีเขียว ตัวนี้เป็นชิซูโอกะ นี่คือชิซูโอกะนะครับชิซูโอกะ จะมีระบบ ที่แตกต่างจากชาวบ้านหน่อยตรงที่ว่าตัวโครงสร้างเหล็กค่อนข้างหนาและใหญ่กว่า ตัวตู้ control เป็นแบบรุ่นเดิมนะมีปุ่ม4หลักๆ4ปุ่มหลักๆ ก็เป็นปุ่มนำเข้าเข้าระบบ อบข้าวนำเข้าออกแล้วก็หยุดเป็นระบบพื้นฐานแล้วก็มี เครื่องวัดความชื้นให้ตัวนี้มันบอกลักษณะของที่วัตถุดิบ นี่เครื่องวัดความชื้น ตัวเพาะสูงอยู่ประมาณ4เมตร50 4เมตร50ประมาณก็ตัว 1.6 ตันตัวนี้เป็นอีเซกิ หัว burner จะเห็นชัดเจนอยู่ตัวนี้ ปุ่ม control ก็จะคล้ายๆกันเพราะว่ามีระบบนำเข้าเข้า อันนี้ นำอบข้าวอันนี้นำเข้าออกจะมีปุ่มประมาณนี้ มีเครื่องวัดความชื้นให้นะครับ ความชื้นอยู่ตรงนี้ นี่เครื่องวัดความชื้น มีระบบตั้งเวลา มีระบบตั้งเวลาชนิดวัตถุดิบข้าวโพดข้าวถั่วเราก็จะมีเลือกวัตถุดิบให้ความร้อนการหมุนเวียนก็จะแตกต่างกันออกไป หัว burner จะเป็นรอยอยู่อย่างนี้ ตัวมอเตอร์ต้นกระเพาะก็จะเป็นตรงนี้นะครับ มาดูซาตาเก้ อันนี้คือซาตาเก้ซาตาเก้จะเป็นหน้าจอดิจิตอลแบบนี้แล้วนี่รุ่นใหม่กว่า ขนาด1ตันตัวนี้ 80,000 บาทนำเข้าเข้าระบายอากาศอันนี้อบนะครับนี่นำเข้าออกปุ่มจะเพิ่มขึ้นนิดหน่อย มีเครื่องวัดความชื้นให้เช่นเดียวกันอันนี้คือความชื้นที่เราต้องการนะครับ จับเวลานี่คือจับเวลาอันนี้คือโปรแกรม อันนี้คือโปรแกรมเหมือนกันนะครับปริมาณข้าว เครื่องความชื้นจะหน้าตาแบบนี้ เครื่องความชื้นจะเป็นเครื่องความชื้น ในข้าวเปลือกเลยนะครับก็คือบิดบดตัวนี้เป็นขนาด 1.1 ตัน ถ้าเป็นตัวนี้เห็นไหมตัวความชื้นจะเป็นอย่างนี้ อยู่ตรงนี้ ตัวนี้เป็นมิตซูบิชิ มิตซูบิชิยามาโมโตะอย่างเงี้ยครับจะหน้าตาเหมือนกันเลย จะเป็นโปรแกรมแบบนี้นะครับ มีหน้าจอเล็กๆอันเดียว ตัวนี้เป็นสถานะของเวลา ตัวนี้สถานะนำเข้าเข้าระบายอากาศนี่หมุนเวียนอบ สวิตช์เปิดปิดนะครับ แล้วก็มีตัว control ด้านล่างจอความชื้นแล้วก็มี memory card โปร burner จะอยู่ด้านล่างตรงตู้นี้นะครับเอ้ยไม่ใช่อยู่ตรงนี้ burner อยู่ตรงนี้นะ นี่ก็ มิตซูบิชิเห็นไหมหน้าตาเหมือนกันเลย อันนี้ไม่ใช่มิตซูอันนี้เป็นยันมานะเนี่ยยันมายันมามิตซูยามาโมโต ใช้หน้าตาเหมือนกันหมดเลยนะครับ ตัวนี้2ตันกับ3ตัน นี่เป็นเครื่องแยกสีข้าว ตัวนี้เป็นเครื่องแยกสีข้าวก็คือแยกหิน แยกข้าวที่มีความแตกต่างทั้งสีดำสีแดงออกจากกันข้าวเปลือกออกจากข้าวเจ้า เอ้ยข้าวเปลือกออกจากข้าวข้าวเหนียวข้าวเจ้าแยกออกจากกัน เครื่องมีล้อเข็นได้ หัวยิง36หัวยิง ข้าวจะเทจากด้านบนลงมาผ่านรางสไลด์ อย่างนี้นะครับ มีตัวนี้มีคนจองแล้ว แต่ว่าเราจะมีออเดอร์อยู่4ตัวอยู่ข้างในยังไม่มีใครจองนะครับ ก็สต็อกไว้เป็นเครื่องแยกสี ราคามีตั้งแต่ 290,000 ออปชั่นเริ่มต้นนะครับจนถึง 400,000 กว่าบาทนะครับขึ้นอยู่ออปชั่นว่าลูกค้าอยากได้อุปกรณ์เพิ่มเติมไหมหัวยิงยังไงเงี้ยครับผมแล้วอันนี้ก็เป็นด้านกาสีเหมือนกันจะเขียนชัดเจนว่า ยามาโมโต้นะยามาโมโต้นะครับ หน้าตาคล้ายๆกัน แต่ว่าตัวนี้จะเป็นปุ่มแบบอนาล็อกเยอะหน่อยนะครับ ตัวนี้จะออปชั่นประมาณนี้เลย นี่จะเป็นเครื่องวัดความชื้นเครื่องวัดความชื้น ปริมาณค่าวัตถุดิบโปรแกรมนะครับ ตัวนี้เป็นตั้งชั่วโมง ตัวนี้เป็นความเร็วรอบนะครับ ตัวนี้จะเป็นโปรแกรมต่างๆนะครับ คล้ายๆกันแต่นี้อาจจะเป็นหน้าจอตัวโครงสร้างเหมือนกันเลย ตัวนี้ 3.5 ตันนะแต่หน้าจอก็จะแตกต่างออกไปแล้วแต่การออกแบบ แต่ก็มาดู ตัวนี้เป็นตัว SDR นะครับ เป็นตัว ซาตาเก้ซาตาเก้นะครับซาตาเก้ HDR ตัวนี้ขนาด 5 ตันนะครับ โปรแกรมก็จะเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลใหญ่อย่างนี้ มีแสดงเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ นี่ทำเข้าๆระบายอากาศนี้อบนี้ออกนี้หยุดนะครับ แต่โปรแกรมเขาจะค่อนข้างเยอะมากนะ มีโปรแกรมหลายโปรแกรมมาก นะครับ ก็จะมีหลักๆก็จะเป็น ตัวนี้เครื่องวัดความชื้น เราต้องการความชื้นเท่าไหร่ ชนิดของวัตถุดิบ อบ2 step อบ3 step อบข้าวพันอบมาตรฐานอบเร็วนะครับ นี่เมนู นี่ปริมาณข้าวในตู้คือการหมุนเวียน ตัวนี้ช่วงล่างเนี่ยซาตาเก้จะเปลี่ยนไปจะคล้ายๆกับยามาโมโต้แหละช่วงล่างก็คือตัวหมุนเวียนข้าวจะเป็นท่อตัวเดียว เครื่องความชื้นจะอยู่ตรงนี้ มาดูอีกตัวนะครับ เป็นหน้าสีชมพูเหมือนกันจะเป็นยามาโมโต้เหมือนกันนะ หัว burner ไหมอยู่ตรงนี้เหมือนกันเลยนะ burner อยู่ตรงห้อยอย่างนี้เหมือนกันเลยนะครับเป็นระบบหัวฉีดน้ำมันดีเซล นะหน้าจอจะเป็นสีชมพูแค่นั้นเองต่างแค่สีนะครับ มันก็คือยามาโมโต้ตัวหนึ่งเหมือนกันเห็นไหมสเกลโปรแกรมจะคล้ายๆกันเลย นะมีนำเข้าโปรแกรมญี่ปุ่นจะคล้ายกันต่างที่ออปชั่นภายในเล็กน้อย ความใหญ่โตของ ตัวตู้นะครับ ความ ออกแบบต่างๆ โครงสร้างต่างๆ ก็จะ เปลี่ยนไปบ้างตามนิดหนึ่งอันนี้ก็จะพามาสาธยายอยู่ประมาณนี้ สำหรับตู้อบข้าวที่เยอะที่สุดในประเทศไทยสำหรับตู้อบข้าวญี่ปุ่นมือสอง เรามีท่านเลือกหลากหลายมากมายนะครับวันนี้ผมช่างเบิร์ด ก็สาธยายไปประมาณนี้ก่อนนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ